พระ 25 ศตวรรษเนื้อชิน พิมพ์พระศกจุด ผิวหิ้ง clean สะอาดสะอาด อยู่ในกรอบสแตนเลสพร้อมใช้งาน กราบสวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ ผมแอดมินช่องพระ 25TH วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆนะครับ ตรงกับวันที่ 29 เป็นวันพุธนะครับ เดือนพฤศจิกายน ปี 2566 เวลาบ่าย 2 โมง 1 นาที หวังว่าเพื่อนๆคงรับประทานอาหารกันเรียบร้อยนะครับ ช่วงบ่ายๆแบบนี้ แอดมินพาเพื่อนๆนะครับ มาชมพระ 25 ศตวรรษกันอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เป็น พระ 25 ศตวรรษเนื้อชินนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มสะสมพระ 25 ศตวรรษเนื้อชินองค์นี้มิควรพลาดนะครับ พระของแอดมินทุกองค์นะครับอยู่ในเว็บไซต์พระ 25th.com นะครับสามารถ capture ส่งมาได้ที่ราย ID พระ 25th นะครับหรือโทรศัพท์ 0814010148 นัดรับนัดชมได้ที่บางแสนชลบุรีนะครับ ก่อนที่เราจะลง ไปชมหลวงพ่อนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับแอดมินขออนุญาตมือเก่านิดนึงนะครับไวๆนะครับสำหรับพิมพ์ พระศกจุดนะครับ จุดแรกนะครับที่เราจะต้องดูก็คือ บริเวณองค์พระนะครับ หน้าพระพักตร์นะครับจะมีจุดอยู่หนึ่งจุด เป็นเม็ดพระศกที่เด่นชัดนะครับ เราเลยเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ว่าพิมพ์พระศกจุดนะครับ ต่อไปจุดสังเกตคือเส้นรัศมีประภามณฑลนะครับ ฝั่งขวานะครับจะชนไหล่ฝั่งซ้ายห่างไหล่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณใต้ข้อศอกนะครับ ด้านในของแขนขวานะครับ จะมีขีดคมๆ แบบนี้นะครับ เหมือนฟันกระต่าย แล้วก็จุดถัดไปนะครับ สังเกตที่ข้อเท้าด้านซ้ายนะครับ ด้านในเนี่ยจะมีคล้ายเส้นรากผักชีคมๆนะครับ อันนี้คือหลักการดู พิมพ์พระศกจุดในพระ 25 ศตวรรษ เนื้อชินนะครับ ต่อไปเราไปชมประวัตินะครับที่มาของ พระ 25 ศตวรรษนะครับ โดยรูปด้านบนนะครับจะเป็นที่ระลึกสมเด็จพระราชาคณะ นะครับ และพระคณาจารย์นะครับในพิธีพุทธาภิเษกนะครับ สร้างพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษนะครับ มีหลักฐานนะครับถ่ายเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2500 ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหารนะครับ อันนี้มีรูปถ่าย มีหลักฐานอ้างอิงแน่นอนนะครับ ว่ามีพิธี พุทธาภิเษกนะครับ โดยเกจิอาจารย์ที่เรารู้จักกันนะครับ ก็จะมี หลวงพ่อโต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอยุธยานะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อรุ่งติดสโลนะครับ วัดท่ากระบือนะครับ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช หลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ หลวงพ่อทบ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหลวงพ่อหอมวัด ชากหมากนะครับจังหวัดระยองนะครับ และข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้นะครับงานฉลอง 25 พุทธศตวรรษนะครับหนังสือนี่ก็ออก ปีเดียวกับปีที่สร้างพระเลยนะครับ โดยในหนังสือนั้นระบุไว้ว่า มีการสร้างเนื้อชิน นะครับแล้วก็พระผงดิน2ชนิดนี้นะครับ2ชนิดนี้นะครับ นี่ครับพระเนื้อชินนะครับก็มี ระบุไว้นะครับว่าสร้าง2,400,000 กว่านะครับแล้วก็พระเนื้อดิน 2,400,000 กว่านะครับ แล้วก็ถัดไปจะเป็นเรื่องของ การจัดสร้างนะครับ ก็จะปลุกเสกทั้งหมดนะครับ3วันนะครับ ที่พระอุโบสถนะครับวัดสุทัศน์เทพวราราม โดย108เกจินะครับ โดยวันที่ปลุกเสกนะครับก็คือวันที่9 10นะครับ11นะครับ แล้วก็12 กุมภาพันธ์นี่ก็คือเสร็จพิธีนะครับเพราะฉะนั้น มั่นใจได้ว่าพระ25พุทธศตวรรษนะครับเป็นพระที่มีพิธีดีพิธีใหญ่ที่สุด นะครับไม่มีการสร้างเพิ่มแล้วนะครับ เราไปชมหลวงพ่อกันใกล้ๆนะครับหลวงพ่อมาในรหัสนะครับ STWC21A นะครับพระศกจุด เรามาดูภาพรวมมันก่อนนะครับก็เป็น หลวงพ่อมาอยู่ในกรอบสเตนเลสนะครับพร้อมใช้งาน นะครับกระจกด้านหน้าใสเรียบร้อยดีนะครับด้านข้างเรียบร้อยดี นะครับ พูดง่ายๆก็คือกรอบใหม่เลยนะครับไม่ต้อง ไปใส่เพิ่มนะครับพร้อมใช้งานด้านหลังก็ยันติด คมชัดนะครับคมชัดทุกอักขระเลย นะครับหน้าสวยหลังสวยนะครับแบบนี้ก็ หาแบบนานๆมาสักองค์หนึ่งนะครับนานๆมาสักองค์หนึ่งใครได้ไปนี่ผมก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับหลวงพ่อไปแล้วไปอยู่กับท่านแล้วก็จะมีความเจริญ นะครับ เดี๋ยวผมเชิญหลวงพ่อออกมานะครับเพื่อนๆจะได้ชมบารมีหลวงพ่อกันใกล้ๆนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อก็ออกมาจากกรอบแล้วนะครับมาชื่นชม ความสวยงามกันอย่างใกล้ๆนะครับผิวเป็นลักษณะผิวหิ้งนะครับไม่ได้เงาแวบ แต่ว่าผิวออกคลีนนะครับสะอาดสะอาดองค์นี้นะครับ นานๆจะพบเจอสักครั้งหนึ่งผิวคลีนแบบนี้นะครับ ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ยันติดลึกคมชัดนะครับ สวยอย่างที่ควรจะสวยนะครับ สวยงามนะครับ ต่อไปเราไปชมเรื่องของขอบตัดนะครับ ขอบตัดแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะองค์พระก็ไม่ได้ มีบิ่น นะครับหรือว่าชำรุดอะไรนะครับด้านบนนะครับ ด้านบน ต่อไปเป็นด้านบนด้านขวานะครับ แล้วก็ไล่ลงมา เรื่อยๆนะครับเป็นด้านล่างนะครับ เรียบร้อยนะครับสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยสมบูรณ์เดี๋ยวผมลงกล้องให้เพื่อนๆชมหลวงพ่อใกล้ๆกันอีกสเต็ปนึงเราก็ชมหลวงพ่อได้อีกระยะหนึ่งนะครับระยะใกล้ชิดเลย จะสังเกตเส้นรัศมีนะครับ ที่อยู่ในเหรียญนะครับ ก็จะเรียบร้อยนะครับเป็น ลักษณะวิ่งออกด้านข้างเรียบร้อยนะครับไม่มีฉูดฉาดนะครับ ผิวหิ่งๆนะครับ โดยตำแหน่งของตำหนิพิมพ์นี้ก็มีครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดพระศก นะครับแล้วก็รัศมีพระมณฑลนะครับ ฝั่งซ้ายที่ห่างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขีดตรง ข้อศอกขวาด้านในนะครับ แล้วก็เท้าซ้ายด้านในที่มีลักษณะของรากผักชี นะครับ ฐานบัวนะครับติดเรียบร้อยขาซ้ายขาขวานะครับ ริ้วจีวร นะครับ ผ้าสังคตินะครับ มือแขนขวานะครับหรือว่าแขนซ้ายก็เรียบร้อย สมบูรณ์ นะครับ เป็นองค์เริ่มต้นที่ บูชา พกติดตัวได้อย่างมั่นใจนะครับ แท้ตลอดชีพนะครับแท้ตลอดชีพ เนี่ยดูด้านหลังกันนะครับใกล้ๆนะครับใกล้ๆนะครับ บูชาเองนะครับฝากคนที่เรารักนะครับปีใหม่นี้นี่ นะครับ หาไปได้แล้วนะครับเรา มีของฝากของบูชาแบบนี้นะครับใครได้รับก็ชื่นใจนะครับ ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นอีกองค์หนึ่งเป็นเนื้อชินอีกองค์หนึ่งนะครับที่ไม่น่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ วันนี้ผมและหลวงพ่อนะครับ ก็ ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนนะครับถ้าคิดทำสิ่งใดก็ขอให้รุ่ร่วงไปด้วยดีสำหรับวันนี้แอดมินต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม